สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้นะคะเอพาทุกท่าน <laughs> มาพบกับกองทัพรถตู้นะคะ Alphard นะคะเข้ามาเพิ่มกันนะคะ แล้วก็มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีแล้ววันนี้มีพิเศษอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับเจ้า New Honda Step Wagon นะคะมาถึงกันแล้วนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Alphard เอส ซี แพ็กเกจนะคะมีว่างพร้อมส่งมอบได้ทันทีนะคะ และเดี๋ยวจะมาอัปเดตกับสถานการณ์อันโหดร้ายนะคะกับโรงงาน ที่ หยุดผลิตกันยาวนานเลยค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ Honda Step Wagon นะคะคันแรกเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ชมกันนะคะว่าตัวใหม่เนี่ย มันต่างอะไรกันบ้าง และเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของตัวสมอด้วยนะคะทุกท่านค่ะ มากันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็น Alphard เอส ซี Package นะคะมากันทั้งหมดสี่คันนะคะสีขาวนะคะ และ Honda Step Wagon ว่างพร้อมให้จับจองหนึ่งคันนะคะค่ะนี่เลยค่ะมากันแล้ว เอาละค่ะ มา ตอนนี้นะคะต้องพูดก่อนนะคะทุกท่าน ท่านใดนะคะที่กำลังจะมองหา เสียงแข่งกับเขาไม่ไหว <laughs> เอารถลงก่อนเลยค่ะเดี๋ยวเข้าไปเล่าข้างในดีกว่า เอารถลงเลย ท่านใดที่กำลังมองหารถตู้อยู่นะคะ รีบเข้ามาจับจองนะคะของเรานะคะรถนี้นะคะยังเป็นตัวรถที่เอ่อเป็นออปชั่นเต็มนะคะซึ่งมีทั้ง บี เอส เอ็ม By Sport และก็ Sunroof นะคะแล้วก็เป็นรถประมูลที่เป็นรถใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่เลยค่ะเดี๋ยวมาชม Honda Step Wagon กัน เอารถลงเลยค่ะ สำหรับ New Honda Step Wagon คันนี้นะคะต้องพูดเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย รถเราเนี่ย มาถึงกันประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะประมาณเดือนหนึ่งแล้วแล้วก็ที่เรายังไม่เอาออกมานะคะเพราะว่าเราทำให้ถูกต้อง นั่นก็คือไปตรวจค่า ซี โอ ทู นะคะให้ถูกต้องมาก่อนนะคะและได้รับใบสมอเราถึงนำรถออกมานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพูดเลยนะคะว่าณตอนนี้ท่านใดที่กำลังมองหารถนำเข้าอยู่นะคะ ก่อนซื้อกรุณาขอดูนะคะว่า รถเนี่ยได้มี เสียค่า ซี โอ ทู มีใบสมอถูกต้องแล้วหรือยังนะคะท่านซื้อรถไปจะได้อุ่นใจนั่นเองค่ะคันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะมาชมเลยนะคะ เดี๋ยวจากถ้ารถล้างอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเอกจะ มาอัดคลิปให้ชมกันนะคะว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ เอาละค่ะ นี่เลยพอดีว่า รถไฟการการไฟฟ้านะเขากำลัง ก่อสร้างอยู่เนาะแล้วเสียงมันดังมากนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอ่อให้เขาเอารถลงก่อนแล้วเดี๋ยวเอกจะมาอธิบายเล่าให้ฟังนะคะเดี๋ยวขอเข้าไปเล่าข้างในให้ฟังก่อนนะคะดูรถข้างในไปก่อนพลางๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวช่างกล้องพาชมแผนไปทางโน้นแล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาในนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าพูดแข่งกับเสียงก่อสร้างไม่ไหวจริงๆ เอาละค่ะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะยังร้ายแรงอยู่นะคะโรงงานนะคะโรงงานผลิตนะคะของโตโยต้านะคะของรถ Alphard เนี่ยนะคะ ยังหยุดการผลิตนะคะไม่มีกำหนดนะคะไม่มีกำหนดเลยนะแล้วถ้าท่านใดเดี๋ยวจะพูดไปเรื่อยๆถ้าเขาเสียงดังเดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างในแล้วกันเนาะ เอ่อและเดี๋ยวบอยพาดู เอ่อ บี เอส เอ็ม แล้วก็ กดอ๋อโอเค เข้าข้างในดีกว่า ค่ะ นะคะ เราพาชมกันไปเรื่อยๆอ่าพอดีเขากำลัง wrap สติกเกอร์ใส่กันอยู่เนาะเดี๋ยวเข้าไปดูฝั่งนี้นิดนึงนะคะสำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นอาคารสามนะคะเป็นศูนย์รวมนะคะรถของเรา AEY Auto Import เนี่ยเราเป็นศูนย์รวมรถนำเข้าหรูหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์และ One Stop Service มีครบทุกอย่าง <laughs> ต้องขออภัยจริงๆนะคะเสียงข้างนอกดังมากนะเอ๋พูดสู้ไม่ไหวจริงๆนะคะ ของเราจะมีครบทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นอู่สี นะคะ ค่ะ อู่สีนะคะแล้วก็ เคลือบแก้วนะคะพร้อมด้วยมี ศูนย์ wrap สติกเกอร์นะคะศูนย์บริการนะคะแล้วก็มีสาขาที่โคราชด้วยนะคะทุกท่านนะคะเอาละค่ะคันนี้นะคะจะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera จี ที เอส นะคะ ค่ะ กำลัง wrap สติกเกอร์นะคะ wrap สติกเกอร์ใส่นะคะเพื่ออส่งมอบให้กับลูกค้าในวันจันทร์นี้นะคะก็ One Stop Service by AEY Auto Import นั่นเองนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะสำหรับฝั่งนี้ ตอนนี้บอกก่อนท่านใดนะคะ ที่กำลังคิดที่จะซื้อรถตู้Alphard เพื่อเตรียมตัว ที่จะเอาไปท่องเที่ยวกันนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยอันนี้เป็นอาคารสองนะคะ ค่ะ เอาละค่ะนะคะ อ่าอันนี้เดี๋ยวเอกขอเข้ามาพูดข้างในนะคะเพราะว่าข้างนอกสู้เสียงไม่ได้จริงนะเสียงก่อสร้างดังมาก ตอนนี้ท่านใดที่กำลังมองหานะคะที่กำลังจะซื้อรถตู้เตรียมตัวเพื่อจะเอาไปเที่ยวหรือเตรียมตัวที่คิดว่าเดี๋ยวใกล้ๆปีใหม่จะมาดูและจะมาซื้อบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้ยาวสถานการณ์หนักจริงๆนะคะโรงงานยังไม่มีกำหนดที่จะเปิด โควิดที่ญี่ปุ่นก็ยังติดกันเยอะนะคะต่อวันนะคะและมันจะมีในเรื่องของพวกพายุด้วยอะไรด้วยต่างๆซึ่งมันมีภาวะเข้ามาต่อเนื่องตลอดเวลาทำให้โรงงานเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเปิดผลิตได้นั่นเองและสถานการณ์นี้ เดือนนี้เดือนเก้าแล้วนะคะวันนี้วันที่ เท่าไหร่นะ สิบหกนะคะวันนี้วันที่สิบหกนะคะเดือนเก้านะคะก็ยังไม่มีวี่แววว่าโรงงานจะเปิดนะคะแล้วก็รถที่ประมูลตอนนี้เหลือเนี่ยอาทิตย์เนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มีประมูลแค่สามคันเท่านั้นสามคันเนี่ยคือไม่มี บี เอส เอ็ม ไม่มีใบสปอร์ตนะคะและบางคันไม่มีสลูปด้วยนะคะต้องพูดเลยนะคะว่ารถประมูลเหลือน้อยลงทุกทีแต่ AEY Auto เรายังพอมี แต่ไม่เยอะแล้วนะคะยังพอมีนะคะก็คือเราใช้ความสามารถพิเศษส่วนตัวแล้วกันนะคะในการที่เราประมูลได้มา แต่ออปชั่น แบบนี้เอกก็ไม่แน่ใจว่าเอกจะได้มาอีกกี่ล็อตนะเพราะถ้ารถมันหมดจริงๆก็ไม่รู้จะไปเสกที่ไหนและเดี๋ยววันน่าจะเริ่มวันนี้นะคะถึงอาทิตย์หน้านะคะสำหรับลูกค้านะคะที่เมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ยเรารับจองรถปกติมานะคะเดี๋ยวเราจะมีการโทรคุยนะคะเพราะว่าตราบใด โรงงานยังไม่เปิดผลิต หรือถ้าเขาจะผลิตเดือนหน้า แน่นอนว่าลดราคารถปกติอาจจะได้ถึงเดือนหกปีหน้านะคะหรือถ้าปลายปีนี้เขายังไม่มีผลิตอีกนะคะยาวไปถึงปลายปี ตอนนี้ราคารถรถปกติอาจจะไปถึงเดือนแปดปีหน้าเลยนะคะตอนนี้ถ้าท่านใดมีความพร้อมนะคะ ซื้อซะนะก่อนที่ ถึงวันที่เรามีเงินมันก็ซื้อไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมีการให้พนักงานโทรไปเคลียร์กับลูกค้าด้วยนะคะว่าเอ่อจะรอไหมเพราะเราก็ไม่แน่ใจคือเราอะไม่รู้ว่าเขาจะปิดยาวขนาดนี้เรายังคิดว่าเขายังจะพอที่จะ น่าจะเริ่มกลับมาเปิดได้เร็วขึ้นแต่ปรากฏว่าวันนี้เดือนเก้าแล้ว หนักหนาสาหัสค่ะพูดเลยนะคะรถปกติถ้าเขาเปิดโรงงานเดือนหน้า รับรถกันประมาณเดือนหกปีหน้านะคะเดือนหกเดือนเจ็ดปีหน้าแต่ถ้าเขายังปิดยาวนะย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้ายังปิดยาวไปนะคะถึง อ่าปลายปี ลดราคารถปกติก็อาจจะได้อยู่ประมาณเดือนแปดและรถประมูลนะคะรถประมูลยังไงนะคะต้องพูดเลยนะคะว่าเอาเป็นว่าพูดแค่ว่ารถประมูลถ้าเป็นรถประมูล ออปชั่นเต็ม และเป็นรถใหม่ไม่ใช่รถใช้งานแล้วแบบของเราเนี่ยเราเป็นรถใหม่หมดนะคะ อย่างนี้เอว่าเอน่าจะหาได้เต็มที่ไม่เกิน ไม่น่าจะเกินยี่สิบคันอย่างนี้ดีกว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยมีอะไรก็ต้องเอามาประมูลนะคะเพราะว่าลูกค้าก็ยังต้องการรถอยู่นั่นเองวันนี้ถ้าท่านกำลังสนใจอย่าลังเลค่ะที่ไหนที่เขามีรถพร้อมรับได้ทันทีไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็ตามนะคะซื้อไปเลยนะคะบอกเลยว่า ตอนนี้สถานการณ์ รถขาดตลาดหนักทั่วโลกนะคะยาวไปกันเลยค่ะยาวไปยาวไปเลยนะคะถึงประมาณปลายปีหน้านะคะ ก็ต้องดูนะคะสถานการณ์ว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรได้ไวกว่านี้ไหมเนาะ เอาละค่ะมาชมเลย เดี๋ยวเอ๋จะมา อัดคลิปนะคะสั้นๆให้ชมกันนะคะนี่เลยค่ะมาดูพร้อมกันนะคะ Honda Step Wagon ตัวนี้นะคะมาด้วยเครื่อง สองพัน Hybrid นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านั่นเองค่ะ ราคา เดี๋ยวบอกให้ เดี๋ยวเอไปดูต้นทุนก่อนจำไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเอาไปตรวจสมอมานะคะ มันมีค่าสมอด้วยอะไรด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องไปขอดูนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะมาบอกให้เดี๋ยวอัดคลิปสั้นๆให้ชมกันนะคะ นี่เลยค่ะมากันถึงถึงกันแล้วนะคะ Alphard เรามีรถพร้อมรับได้ทันทีนะคะพรุ่งนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์หากไม่รู้จะไปไหน มาที่เราค่ะ AEY Auto Import นะคะ เรามีรถพร้อมส่งมอบ ได้ทันที จองรถ Alphard ถ้าไม่อยากโดนเท ก็มาหาเอสิคะนะคะค่ะ เอาละค่ะ โชว์รูมเรานะคะ อยู่ที่รามอินทรากม สิบสี่ ใกล้แยกมีนบุรีนะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 หรือ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 add ไลน์ at AEY Auto นะคะ วันนี้ลากันเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่าน เดี๋ยวจะอัดคลิปให้ชมกันนะคะ เอาละค่ะ พากันไปชมเลยค่ะสำหรับ Alphard เอส ซี นะคะ เบนซินล้วน เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้านั่นเองค่ะ วันนี้ลาเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ